สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Advice พรีวิว
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว AdviceClub ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับเรามาอยู่กับการพรีวิวและแกะกล่อง Asus Tuf Gaming นะครับ Capture Box ซี ยู สี่ เค สามสิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น Capture Card ขนาดกระทัดรัดนะครับ ที่มาพร้อมกับการโอนถ่ายข้อมูลในระดับมือโปรเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็ดูจากกล่องแล้วเนี่ยก็มีฟังก์ชันมากมายหลายอย่างเลยนะครับผม อย่างตัวนี้ครับเขาได้รับการรองรับจากโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ แน่นอนว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้สตรีมมิ่งระดับโลกเลยทีเดียว สตรีมเมอร์หลายคนเนี่ยเลือกใช้ตัวนี้นะฮะ แน่นอนว่าจะสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลประสบการณ์การใช้งานเนี่ยสบายๆเลยครับผม นี่อย่างตัวนี้ครับผมรองรับสูงสุดนะครับ สี่ เค เอช ดี อาร์ นะครับ รองรับภาพจากวิดีโอเนี่ย สี่ เค สูงสุด หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม สอง เค นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ครับ และ Full HD นะครับได้ถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียว ในส่วนของการสตรีมสดนะครับก็ให้ภาพสูงสุด สี่ เค นะครับ สามสิบ เฟรมครับผม สอง เค อยู่ที่ หกสิบ เฟรมครับ และ Full HD นะครับได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเลยทีเดียว และส่วนต่อมาครับ อย่างที่บอกว่าเจ้า Capture Card ตัวนี้นะครับเป็น Capture Card ขนาดกระทัดรัดครับ แน่นอนว่าไม่มีพัดลมมากวนใจ แต่เรื่องระบายความร้อนก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับใช้อลูมิเนียม metal cooling นะครับในการระบายความร้อน ศูนย์ เดซิเบล fanless นะครับไม่มีเสียงพัดลมมากวนใจแน่นอนนะครับระหว่างการสตรีมนะครับในส่วนต่อมานะครับ Plug and Play นะครับผมก็สามารถเสียบนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยง่ายมากๆเลยครับตัวนี้แค่เสียบ ยู เอส บี Type C เข้ากับอุปกรณ์ของคุณ ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์เพิ่ม ไม่ต้องหาอุปกรณ์เพิ่มเลยนะฮะต่อมาครับผมจะเห็นว่ามี Headset Commentary นะครับแล้วก็ Console Party Chat นะครับในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถต่อหูฟังได้นะครับรวมถึงต่อกับ Gamepad หรือว่า controller ต่างๆนะครับให้เข้ากับ Capture Card ตัวนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเซตอะไรให้มากมายนะฮะต่อมาครับผมจะเห็นว่าเขารองรับตัวนี้ครับ Ultra Low Latency นะครับหรือว่าความหน่วงต่ำนั่นเอง ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าการสตรีมหรือว่าการเล่นเนี่ยมันจะรู้สึกหน่วงหรืออะไรนะครับตัวนี้ลื่นไหลแน่นอน ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง Unbox กันแบบสดๆกันเลยนะฮะนี่เจ้าตัวนี้นะครับเปิดเข้าไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะนี่ข้างในนะครับก็จะแบ่งเป็น สอง กล่องแบบนี้นะฮะนี่ภายในนะครับก็จะมี Warranty Card ครับผมนี่ครับแล้วก็เป็นเจ้า Asus Tuf Gaming Capture Box ของเรา อันนี้ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนแล้วมาดูข้างในกันว่าให้สายให้อุปกรณ์อะไรกันมากันบ้างนะครับผมนี่เปิดเข้ามานะครับก็จะเจอกับนี่ครับผมถุงอุปกรณ์นะฮะถุงอุปกรณ์ ซึ่งในถุงเนี่ยก็จะมีนี่ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งเส้นนะครับผมตามไปด้วยนะครับ ยู เอส บี Type A to ยู เอส บี Type C นะครับ สายแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรทั้ง สอง ด้านนะครับ และสุดท้ายครับก็จะมีตัวนี้ครับ เป็น converter นะครับจาก ยู เอส บี Type A to ยู เอส บี Type C นั่นเอง ใช้ในการเชื่อมต่อต่างๆนานานะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์ที่ตรงกับตัวรุ่นนี้มากนักนะฮะอ่ะต่อไปครับเรามาถึงตัวกล่องกันเลยดีกว่า ตัวกล่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้ ซึ่งตอนแรกนะครับแอดมินก็พยายามหาตัวแกะนะครับ ซึ่งมันแกะไม่ได้ทีจนมาพบนี่ครับผมมันง่ายแค่นี้เองนะฮะแค่ยกพลาสติกตัวนี้ขึ้นมานะครับผมง่ายมากนะฮะงงอยู่ตั้งนานอ่ะแล้วเปิดพลาสติกกันเลยดีกว่า มาดูภายในนะครับ ดีไซน์ภายนอกเนี่ยก็จะเป็นดูรู้เลยนะครับว่าเป็นดีไซน์จาก Tuf Gaming Series แน่นอนครับ เพราะว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเลยนะฮะ ตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นแปดเหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับ ด้านบนจะเป็นลักษณะเป็นอลูมิเนียมนะครับ มีน็อตสี่ตัวยึดอยู่ด้านข้างนะครับผมทั้ง สอง ด้านนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ Tuf Gaming นะครับ เป็นแบบสะท้อนแสงนะครับสีเงินแบบนี้นะฮะ นี่ตัวนี้สวยงามนะครับผม ด้านล่างนะครับก็จะมียางรองกันลื่นมาให้ด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้าครับจะเห็นว่ามีโลโก้ ASUS ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไฟแสดงสถานะแบบ อาร์ จี บี Full Color เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะแสดงสถานะต่างๆ เวลาเราใช้งานทำให้เวลาใช้เนี่ยมันจะดูง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยด้านหน้านะครับก็จะเห็นว่ามีแจ็คแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ สอง แจ็คด้วยกันนะฮะ แบ่งเป็นเสียบหูฟังกับเสียบ gamepad หรือว่า controller ต่างๆนั่นเอง มาดูในด้านหลังกันบ้างนะครับ ไล่จากขวาไปซ้ายนะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ in เอช ดี เอ็ม ไอ out ครับผมนี่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้งานของเจ้า Asus Tuf Gaming Capture Box ซี ยู สี่ เค สามสิบ กันนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกว่าใช้งานง่ายมากครับ เดี๋ยวแอดมินนะครับจะทำการทดลองผ่านโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ อย่างแรกครับใช้ ยู เอส บี Type C นะครับต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กของเรานะฮะ ต้องการจะเอาภาพขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ต่อจากกล้องอีกตัวของแอดมินนะฮะ เสียบเข้าไปปุ๊บจะมีไฟแสดงสถานะแบบนี้ขึ้นนะครับ เท่านี้ครับภาพก็จะแสดงผลแบบนี้แล้ว และในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ out อีกเส้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำ เอช ดี เอ็ม ไอ ไปต่อกับจอเพื่อเล่นจอใหญ่ได้อีกด้วยครับ ง่ายมากๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพรีวิวแล้วก็แกะกล่องเจ้า Asus Tuf Gaming Capture Box ซี ยู สี่ เค สามสิบ ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังเริ่มต้นอาชีพสตรีมเมอร์นะครับ หรือว่าคุณครูที่ใช้การทำสื่อการเรียนการสอนนะครับ เจ้าตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเลยนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆ ได้รับการรองรับจาก โอ บี เอส ด้วยนะครับ เชื่อมต่อได้ทั้ง พี ซี Gaming Console นะครับ กล้องต่างๆ นานานะครับ สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับ ที่เว็บไซต์ advice dot co dot th ของเรานะครับ รวมถึงหน้าสาขาทั่วประเทศและสปปลาวด้วยนะครับ ดูคลิปนี้จบกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะฮะ และฝากไว้ด้วยครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อม ครบจบในที่เดียวครับ